มีกล้องนึกว่ารถเรา
จากพี่วิ
สวัสดีครับมายังพวกเรา
เดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับว่าวันนี้ก็วันเสาร์เช้าวันเสาร์เดี๋ยววันนี้มี ผู้ว่าสัญจรนะ
อืม
วันนี้จะไปเขตสะพานสูง
ครับ
ก็เลยจะมาไงดีก็เลยเอาลองวิ่งจากทองหล่อไป ตลาดสัมมากร
ครับ
รามคำแหง13 กิโลไม่รู้จะถึงมาแล้วฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองดูกันแต่มันอยู่สะพานสูงว่าตลาดสัมมากรเนี่ยไม่แน่ใจ
ใช่ครับอยู่สะพานสูงครับ
อยู่สะพานสูงเหรอ
ครับผม
ก็เป็นร้านที่มีของกินเยอะมันก็จะวิ่งไปกิน
ครับผม
แล้วก็ตรวจเส้นทางด้วยว่าไอ้ไฟเฟยเป็นไงก็จะเน้นริมคลองแสนแสบเป็นหลักก็เลยจากทองหล่อแต่ทองหล่อสังเกตนะตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น
อืม ครับ
LED หมดแล้วนะ
อ่าครับ
ก็สว่างเลยนะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมอยู่แถวนี้นะเป็นเส้นที่มันมีคนท่องเที่ยวกลางคืนเยอะนักท่องเที่ยวอะไรเยอะก็เลยทำให้มันต้องสว่างหน่อยก็เป็นเรื่องที่เขาพิจารณากันแล้วก็เพชรบุรีก็เสร็จแล้ว
อืมครับ ครับ
ไฟ LED ถ้าดูก็สว่างทั้งเส้นแล้ว
อืม
โอเคเอาพวกเราพร้อมยังวันนี้มาครบเลยวันนี้มีสมาชิกใหม่มาเอาท่านเภสัชอธิบายตัวเองหน่อย
ครับ
พี่ต่อย
ครับขออนุญาตแนะนำตัวครับ
มา
ผมเป็นสมาชิกวงโอด็อกครับ
ครับ
ขอเป็นแฟนคลับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณ
โอเค มาพวกเราที่มาวันนี้นักร้องมาครบสบายแล้ว
สมาชิกบอกว่าวงอะไรไม่รู้จักครับ
อ่า <laughs>
วง วงดนตรีรถแห่ครับ
วันนี้ต้องมีเพลงอะไรของสายบัวเหรอ เพลงอะไรของสายบัว
เพลงอะไรเกี่ยวกับคลองเกี่ยวกับคลอง
มาเมื่อวาน
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับกับการ City Run เช้าวันนี้จากทองหล่อไปยังตลาดสัมมากรเขตสะพานสูงครับเพราะว่าวันนี้อาจารย์มีผู้ว่าสัญจรที่เขตสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปด้วยกันนะครับ เส้นทางของเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งเลียบคลองแสนแสบกันไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นระยะทาง ประมาณ10 กิโลเมตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่งทะลุข้ามไปยังตลาดสัมมากรไปหาอาหารเช้ากันพาคุณผู้ชมไปชมว่าสัมมากรเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ
พวกใครรับไปไหนวะ ไม่ใครรับไปหรอกวัด ไอ้ม้าอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินมายังสุดๆของทองหล่อ
คราวที่แล้วที่วิ่งที่ลานมังคุดอ่ะ เฮ้ยไปแล้วเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บริเวณคลองแสนแสบครับ เลี้ยวขวาเลียบคลองยาวๆไปทางทิศตะวันออกของกรุงเทพครับ
หล่อลื่นมีแต่คนคอมเมนต์ถามแรมโบ้นะ ก็คอมเมนต์ถามเยอะ เขาบอกชื่ออะไรชื่ออะไร
อาจารย์ครับเมื่อวานหนองจอกเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้ก็ดีนะก็เป็นเกษตรแฟร์ที่หนองจอก ก็เป็นงานเหมือนกับเราสร้างอัตลักษณ์ของชุมชนอะไรเงี้ยก็มีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆมาแต่ก็เลยฝนตกนิดหน่อย
ครับ
วันนี้เราก็ ไปเยี่ยมชมกันนะอยู่ใกล้กับประกอบอารีนา
อ๋อโอเค
เลยไปหน่อยนึง
ครับ
ก็น่าสนใจมีผลิตภัณฑ์การเกษตรอะไรเงี้ยคือเกษตรแฟร์เนี่ยจริงๆแล้ว เขตในกทมไม่เยอะนะเพราะว่า ไม่เหลือเกษตรไม่เยอะละ
อืมครับ
นั้นก็มีหนองจอกมีนบุรีอะไรเงี้ย
อืมครับโซนนั้น
ไม่ต้องอยู่ฝั่งนี้เปล่าวะ
ครับ ทางนี้ครับอาจารย์
เล่นนนท์ไม่มาเหรอ
มาครับ
อ้าว
ตอนนี้เรามาถึงบริเวณคลองแสนแสบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ
นี่พกไฟฉายมาเลยเนี่ย
ตรงยาวๆ เอ้ยอาจารย์ครับ
ทำไม ฮะ
ไปฉาย
มี
อ๋อโอเค
ตั้งแต่ที่ท่านทูตให้มาวันเกิด
ครับ
เฮ้ยแต่ไฟสว่างแล้วไฟฉายไม่ต้องก็ได้มั้ง
เฮ้ยไม่สว่างเราไม่แน่เลย
เอ้ยระวังเชือกครับ
เชื่อไม่ได้เลย
ก็อย่าประมาทครับ
พื้นด้วยนะคะ
ตอนนี้มันตลาดนัดนะเขต
อืมครับ
ออกนอกครับออกนอก
เอานอกไม่ได้เอานอกไม่ได้
<laughs> ออกนอกลงคลองไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูกันครับว่าไฟฟ้าเรียบคลองเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราพกไฟฉายกันมาครับ ไปสำรวจเมืองด้วยกันนะครับกับเวลาประมาณ 5:30 ตอนนี้นะครับ ตีห้ายี่สิบสอง ครับ
เป้าหมายต้อง7 โมงนะ
โอเค
รู้ถึงว่าคุณพ่อ7 โมงแล้วไหม
ก็เรามีเวลาประมาณ1ชั่วโมง40นาที กับระยะทางประมาณ13กิโลเมตรครับถึงตลาดสัมมากร
นั่งรถ
ไฟไม่ติดเว้ย
ระวังนะคะมืดระวังทางต่างระดับ
ครับ
หรือว่าแบตหมด เฮ้ยติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับติดอ่อนๆนะครับ
ไม่เป็น LED นะ อ่ะไป
เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ
มองเห็นไหมเนี่ยหวัง
เห็นครับอาจารย์
นั่นแต่เหมือนมิลลี่เลยอ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราก็มาวิ่งเส้นเลียบคลองแสนแสบกันหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ ก็มาดูความคืบหน้าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อู้ลืมกดนาฬิกา มีบันไดนะคะ มีบันไดนะคะ
มีไฟไหม
ระวังด้านขวาด้วยนะคะ ซ้ายไว้
ช่วงแรกๆก็ออกแนวผจญภัยเล็กน้อยนะครับเพราะว่ายังมืดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปกันนะครับ กับเส้นทางเลียบคลองแสนแสบครับ
คิดไปวัดที่ดี
อืมครับ
วัดที่ประหารนักโทษ
โห
เป็นที่ตัดหัวนักโทษสมัยก่อน เอา ได้ บุญเพ็งหีบเหล็ก
อ๋อเคยได้ยินครับ
น่าจะเป็นคนโดนที่ประหารเป็นคนสุดท้าย
อืม
ทุ่นระเบิด ระวังนะ
อืมครับ
ระวังลูกระเบิดค่ะ ระวังลูกระเบิดค่ะ
ระหว่างทางก็มีสะพานให้เราข้ามนะครับ
ได้ค่ะ
ขึ้นบันไดลงบันไดสักเล็กน้อยนะครับ
นี่ดีมากคน
ระวังทางลงนะคะ
อืมครับ
แม่กายแต่ลองว่าเพราะโลกทั้งใบบนบ่า หัวใจฉันยังศรัทธา ชีวิตต้องดีกว่านี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แค่เพียงรอยยิ้ม
ของเธอ คนดี
อาบใจ ไปด้วยกันครับ มีวันพอถึงพักอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็ เพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวสั่นเตือนหัวใจ เป็นไว้ว่าฉันยัง ต้องไป
ครับเราก็เปิดกันด้วยเพลงสวัสดีวันจันทร์นะครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ไฟสว่างดีนะครับ อ๋อเราเห็น สวนสวยวัฒนาครับ สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ สำหรับเส้นคลองแสนแสบนะครับถ้าเราไม่มาวิ่ง เราก็สามารถมานั่งเรือ ได้เหมือนกันนะครับ
ชิดซ้ายครับชิดซ้ายครับ ชิดซ้ายนะครับ นะครับผม
ครับ เราต้องใช้สมาธิกันพอสมควรนะครับกับการมองเส้นทางนะครับ
บันไดครับบันได
ก็เช้าวันนี้เดี๋ยวเรา วิ่งพาอาจารย์ไปหาอาหารเช้าทานกันนะครับ ก่อนที่จะส่งอาจารย์ไป ผู้ว่าสัญจรที่เขตสะพานสูงครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เราจะไปถึงจุดหมายกันไหมนะครับ ที่ตลาดสัมมากรครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเคยไป มีร้านอาหารแนะนำที่ตลาดสัมมากรแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน
จับเวลากันหรือยังครับจับระยะกันหรือยัง หายไปกี่กิโล โลนึง
ไม่ถึงครับ หายไป800 เมตร800 เมตร
ชิดซ้ายไว้นะครับระวังพื้นด้วย
จริงๆแล้วระหว่างทางที่ผ่านมาก็อาจจะดูมืดนะครับแต่ว่าถ้าเรา มาเดินเฉยๆก็ยังได้อยู่นะครับ
ซ้ายมีแอ่ง
หลบขวาครับ
ยังพอมองเห็นทางนะครับ แต่ถ้ามากลางคืนก็ เสียวอยู่ดีครับ
ข้างหน้ามีเนินระวังด้วยครับ
น้ำครับน้ำลองน้ำนะครับ
ได้ว่ะ FC ครับ FC ครับ
เจอ FC อาจารย์นะครับ
น้ำครับน้ำลงน้ำนะครับ
อาจารย์จะไปวิ่งหรือเปล่าคะอาจารย์จะไปวิ่ง
ระวังขวานะครับชิดซ้ายครับชิดซ้ายตรงกลางครับตรงกลาง
ตอนนี้เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับแต่ว่า เราจะได้ยินเสียงเพื่อนๆนักวิ่งของเรา คอยส่งเสียงกันเป็นระยะระยะนะครับ เตือนให้ระมัดระวังกันครับ ตอนนี้อาจจะมืดหน่อยครับ บริเวณนี้ไม่มีไฟครับ
ลงไหลครับ
มี ต้นไม้ให้เราหลบด้วยนะครับ
หัวไหล
ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะครับ
ตรงเลยครับพี่โบ
เรามาถึงบริเวณประตูน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
ระวังขวานะครับหลุมครับ ระวังพื้นนะครับ พื้นต่างระดับครับ
เราวิ่งมาระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรนิดๆก็ถึงประตูน้ำครับเดี๋ยวเรา ขึ้นบันไดข้ามประตูน้ำกันไปครับ
บ้านน้ำท่วมตลอดเวลา
โอ้เนี่ยขอนไม้กู
ขอนไม้ค่ะ
ขอนไม้ระวังนะครับข้างหน้า
ระวังขวานะคะ
ทางตื่นเต้นนะครับช่วงนี้
ไม้หายอันนึง โอ้ไม้หายอันนึงระวังนะครับ
เดี๋ยวเรามา ดูพื้นไม้กันนะครับ
ไม้หายอันนึง
ตื่นเต้นทีเดียวนะครับ
ระวังขั้นไม้หาย
ตอนนี้จะเป็นไม้นะครับ
รอข้างหลังแป๊บนึงครับ รอข้างหลังสักครู่ครับ
แสงอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวเราได้ร้องมันหนึ่งค่ะอาจารย์ก่อนเราร้องก่อน
เดี๋ยวเรารอนักร้องกันดีกว่านะครับ
ตอบร่างเลยค่ะ
แสงตะวันก็ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้านะครับแต่เราจะร้องเพลงอะไรนะครับ
มีสองมีศูนย์ขอเชิญค่ะ
เดียวฮะเมื่อกี้มัน
มีสองมีศูนย์ขอเชิญค่ะ
ที่พอดีบ้านคนก็ติดอยู่ก็เลย
แสงตะวันจะมาแล้วค่ะ
อย่าร้องดังมากเอาร้องเบาๆ
3 4
แสงตะวันพึ่งจะโผล่พ้นขอบ
ฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่ารอ มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหา ไปยังดินแดนไกลสุดสายตา เมื่อย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้